ถ้ามันห่อแล้วมึงโถมไปเลย
หมอมายังหมอมายัง
โถมไปเลยโถมไปเลยโถมไปเลย
หมออยู่ที่นี่อยู่แล้วเยอะครับ
ถ้าถึงแล้วชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนด้วย
ห่อคนห่อวิ่งออกมาหน้าบ้านตีตีตี
ปืนยิงไว้เฉยเฉยเฉย
กองทัพได้เดินเข้าไปแล้ว
ทำไร
คอมจะไปลุงคอมจะไป
เร็วไอ้เหี้ยเร็วเร็ว
แป๊บนึงภาพมันยังไม่มาลุง
ยิงยางใช้ taser นะ
กูกล้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันค้างอะไรนานขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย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 
มีระเบิดไหมพี่ลงมาวางที
ครับชุบเพื่อนเลยนะครับ
ค่อยๆเล่นดูไว้ค่อยๆบุกค่อยๆบุก ค่อยๆบุกค่อยๆบุก
อุ้ม
เจ็ดบ้านซิกหน่อยครับว่าเจ็ด
ออกมาแล้ว
อย่าเล่นปืนกันหมด โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
หมอตัวบั๊กกันน่ะ
เฮ้ยใครเอาเคสไปหน่อยดิ เฮ้ยใครเอาเคสเราไปหน่อยเร็ว
สวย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 เพื่อน
มาจากไหนวะ
พี่อยู่ไหนอะ
เนี่ย
ไอ้หลังโดน
สวย
ออกไปให้หมดเลยออกไปให้หมดเลย
เร็วไปก่อนเร็ว
ใครมีห่อใครมีเปห่อไปเลย
ไปต้มเอง
แม่งพุ่งมาจากไหนวะไอ้สัตว์
ชั้น3มีตำรวจนะโดดมาแล้วขึ้นไปเคลียร์ชั้น3หน่อยขึ้นไปเคลียร์ชั้น3หน่อย
กูมาเพิ่มแล้วจ้า
ชั้น3มีตำรวจใช่ไหม
เฮ้ยบนบ้านขึ้นมาดิ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เอาเลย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 
บนบ้านขึ้นมาดิ
ดีเขาบอบอบอ
เหี้ยกูโดนเปื่อยเลยไอ้สัตว์
ชั้น3ช่วยหน่อยชั้น3ชั้น3
เออทางไปก่อนแป๊บนึง ห่อไปเลยอย่าเพิ่งปล่อยทั้งนั้นอ่ะ
ปล่อยเอ๋อดีกว่าไอ้สัตว์ อยากปล่อยเอ๋อว่ะไอ้เหี้ยใครก็ได้มันดึงศพกูไปหน่อยดิไอ้สัตว์ อยากเอออะ
เอาง่ายๆนะกูไม่เคยเห็นบอสแบบด่าใครไม่เคยเล่นกับแก๊งไหนมาไม่เคยเห็นนะ
บอสหลุดเลย
ไอ้
ปีใหม่หน้าบ้าน
โอ้โหเหี้ย
ลั่นเลย
แบบแจะลั่นไม่รู้อ่ะกูรู้สึกว่าทุเรศเกินอ่ะ
จริงจริงทุเรศจริง
ไอชักบัฟคนด้วยเหรอ
รออะไรอ่ะ
วันนี้บอสผมเอาด้วยวันนี้บอสผมเอาเลย
เอาจัดอ่ะ
เปิดงานแรกด้วย
แบบดูเหมือนแบบปกติบอสเขาจะบัฟแบบ
แชท
ปั่นเล่น
แชทแท็กที่ชักบัฟใน TikTok ให้ดูหน่อยดิแท็กที่ชักบัฟ
ได้เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิ่งคิด
เนี่ย
ได้เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิ่งคิดอะไรไม่ออกสมองไอ้สัตว์โว้ ไว้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้โซ่
ไอ้มึงหลอนเอาอะไร
เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยได้เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิ่งคิดอะไรไม่ออกสมองไอ้สัตว์โว้ ไว้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้โซ่
ไอ้ยาเจ๋งจริงสุดจริงบุญป่า
เหมือนโตมากู
เจ๊เงียบไหมอะเจ๊เจ๊เงียบคำคุยเลยอะเจ๊เจ๊เท่าไหร่มึงจะมาเล่นน้ำเหี้ยอะไรวะเจ๊เงียบไหมอะเจ๊เจ๊เงียบคำคุยเลยอะเจ๊
10 เดือนแล้วครับ
ลงรถไม่ได้
ขอบคุณด้วยนะครับคุณ subscribe ด้วยนะครับ Familia Family
พี่ผมออกด้วย พี่ผมก่อนพี่ผมก่อนนักร้องโอ้ยพี่จุงพี่โชคอุ้มหน่อยพี่โชคอุ้มหน่อยพี่โชคอุ้มหน่อย
ออนก่อนออนก่อน
โอ้ย
ออนเร็วออนเร็วออนก่อนออนก่อนเร็วออนก่อนเร็ว
แล้วทำไมไปอยู่บนนั้นอ่ะ
ออนเร็ว
พี่จุงพี่จุงอุ้มก่อน
ไอจุงไอจุงมึง
ก่อน
แต่มึงให้มันออนก่อนจุงมึง
จุงอุ้มก่อน
มึงให้มันออนก่อนเอาไอ้สัตว์
ปล่อยพี่ปล่อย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 
เอออุ้มมันไปอย่างนี้แหละ
โอ้ยปล่อยปล่อย
ไปไหนอ่ะ
โอ้ย
ไปอะไร
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเร็ว
ไปอะไรไปอะไร
แบบปลาไม่อยู่แบบปลาไม่อยู่
พี่ปล่อยผมก่อนไม่เอาอะไรพี่ปล่อยผมก่อน
อันนึงพี่ดึงหนวดเดี๋ยว
โอ้ยดึงหนวดดึงหนวดอุ้ยมันเจ็บไหมน่ะโชคเอ้ยโชค
โชค
โอ้ยโชคมันเจ็บโชค ปล่อยพี่ปล่อยก่อนพี่จุง
จะเอาอะไรไปเอาอะไร
โอ้ย
ไอ้เนี่ยไอ้ตู้เนี่ยมันต้องคาบอะไรอ่ะ เนี่ยไอ้ตู้เนี่ยครับ
ฮัลโหลครับช่วยด้วยครับผมโดนลักพาตัวพี่ช่วยด้วยครับ ฮัลโหลครับพี่ช่วยผมด้วยครับผมโดนลักพาตัวพี่อุ้มผมหน่อยครับ ฮัลโหลครับพี่ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย โอ้ยไม่สนใจโลกเลยเนาะ คนแถวนี้แม่ง
ใจร้ายใจดำ
โหลครับโหลครับโหลช่วยด้วยครับ เออมาคนเดียวที่ไหนแล้วมึงโดนกูแน่พวกเนี้ย พี่จุงปล่อยผมก่อน
ไอ้เอาอะไรปล่อยไปไหน
แล้วมึงจะโหดร้ายเขาทำไมมึงจะดุเขาทำไมอ่ะ
เออ
เจอแน่เจอแน่แถวเนี้ย
อันนี้มีเฮียอะไรเปล่า
มึงจะดุเขาทำไมอ่ะไป
เออไปดูทำไมไป
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับช่วยด้วยครับฮัลโหลครับ
ช่วยด้วยครับเดี๋ยว
ฮัลโหลครับพี่ช่วยด้วยครับผมโดนอุ้มครับเขาไม่ปล่อยผม เออและกูจำหน้าไปแล้วแต่ละคนเนี่ยไม่ช่วยสักคนโอเค
ไปลูก
เตรียมตัวรับคิวใบที่สาม
ไปลูกไป
เออ
ป้าขอแล้วว่า
แม่ง พี่จูผมลงรถไม่ได้ พี่อุ้มผม
ลงได้เปล่า
พี่อุ้มผม
เอา carry เยอะจัดหม
กลับมาแล้ว
หมอ carry เยอะจัด
ไม่ไปดึงยาก
กูกลับมาแล้ว
นี่เฮียเราอยู่ตอนนี้แหละ
พี่ดึงยากมาก
เออเพิ่งมาเนี่ยมาแล้วก็มานอนเลยเนี่ย
ไม่เราจังหวะ
พี่เคสข้างหน้า
ไอ้แรปไอ้แรปแรป ไอ้แรป
ครับผม
เวลามึงบวกอ่ะถ้าบวกระยะยาวมึงทำท่าแบบจะลงไปสู้แล้วมึงก็ขึ้นรถมาให้กันยากันเดเซอร์มันหมดเล่นก็ได้นะเว้ย
ตำรวจเข้าวอนหมดแล้ว
เข้าแล้วครับ
แต่รอบนี้มึงรอดเพราะมีคนที่เขาต้องปล่อยนะเว้ยแต่รอบหน้ามึงจำไว้นะ ตอนที่เขาขอเราปล่อยเขาแล้วพอเราโดนเขาพลาดเราไม่ให้เขาไม่ให้เราเล่นนะเว้ย เพราะพอเรารอบหน้ามึงไม่ต้องไปฟังคำอะไรของเขาแล้วนะเอาแม่งให้หมดอ่ะ
เดือดจัด
ก็มึงอยู่ไหน
หิวเลือดแน่ บอกเลยอย่างก่อนนี้แหละก็ปกติเราจะแบบเขาแบบขอนะครับแบบไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ววิ่งออกตำรวจก็จะโอเคปล่อยให้ปล่อยให้
ใช่ใช่
แต่นี่ก็คือมึงวิ่งออกไปกูจะไล่แทงมึงจนมึงตายแล้วไปโรงพยาบาล
เขาทำท่าแบบอ๋อวิ่งปล่อยแต่เขาเอา
คือเหมือนพอเคสออกแล้วเขาก็วิ่งออกเลยเข้าใจใช่ไหมครับลุง ใช่ใช่แล้วทีนี้ตลอไม่ค่อยแบบตีสุดใครเท่าไหร่ไง
ใช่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 
แล้วอย่างนี้ก็น่าจะแบบหิวเลือดแล้ว
ไม่มันก็แล้วแต่ตำรวจที่จะเลือกเล่นกับเขาเว้ย
ใช่
ก็คือถ้าสมมติถ้าแบบเจอคนที่ไม่เหลี่ยมอ่ะตำรวจก็จะให้เล่นแต่ถ้าเจอคนที่แบบเหลี่ยมมาคือตำรวจก็จะไม่ให้เล่นใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็อย่างพี่แรปนี่แหละครับเนี่ยรู้เหตุการณ์
แต่ว่าไอ้แรปไม่ได้เลย
แก๊งมันเป็นอย่างนี้เลยลุงถ้าคือโดยส่วนใหญ่อะหลายๆแก๊งอะ แต่แก๊งถ้าเขาเล่นปกติแบบอ่ะเขาปล่อยเขาอะไรเงี้ยเขาก็ตีเสร็จแล้วเขาก็คืนอย่างเงี้ย คือโดยส่วนใหญ่หลายๆเฮ้ยมันมีทาง เฮ้ยมีลุงมี
พออยู่หน้าแล้วนะครับหน้าบ้านนะครับ
เจอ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 เขาสองเคสเลย ขวาเฉยขวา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 ลงไปขวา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 
ลงขวาเราลง
ขวามือมึงอ่ะขวามือมึงเออนั่นแหละตรงไปเลย
นะครับได้ครับ
ไปข้างล่างแล้ว
นู่นทางขวาเห็นแล้วเห็นอยู่ลุงเห็นอยู่
ไอ้รถคันนี้มันขับดีมากเลยบนเขาอะขับดีจัดเลยนะไอ้คันนี้
ใช่คันนี้คันนี้มันนั่งสี่ด้วยนะเนี่ย
เอาหรอไอ้คันนั้นที่มันประมูลมา
ไม่ใช่ไม่ซีเวียป่ะวะมันมีคันหนึ่งที่นั่งสี่อะลุงแบบโหดจัดเลย
คันนั้นที่กูบอกว่าโกงที่สุดแล้ว
ใช่ มีอยู่คันนึงอ่ะ
เนี่ยดูดิไอ้เหี้ยมันเบรกดีเลี้ยวดีเหี้ยอะไรดีหมดเลย
อันนี้ยิงล้อยากลุงสวยสวยสวย
เข้าบ้านเข้าบ้านเต็มตัวเข้าบ้านเต็มตัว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 
กลับมา reset อยู่ครับลุงแป๊บนึงเกาะหมดลุง
ตำรวจทั้งหมดกลับมา reset หมดแล้วครับ เหลืออยู่ไม่กี่คนตำรวจ
แล้วพี่ตรงนี้เยอะอยู่
ไหวเหรอ
เอาทีเดียวดีกว่าเดี๋ยว
หน้าอย่างเดียวหน้าอย่างเดียวยื้อไว้เพราะหมอน่าจะยาอยู่
สู้
ยาหมดเหมือนกัน
หน้าขวาเราเดียวหน้าขวาเราเดียว
ชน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 เล่นได้
ชนเองชนเอง
เข้าไปเลยเฉยเข้าไป
พี่ดับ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 อยู่ข้างบ้านดับอยู่ข้างบ้าน
ลุงอยู่ข้างบ้านลุง
ช่วยหน่อยลงมาช่วยหน่อยลงรถเร็ว
วิ่งเข้าบ้านแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้ว
มีเรื่องอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่งเข้านะ
โอ้โห
ตรงไปแล้ว
เฮ้ยใครมีศพเข้าไปในบ้าน
เฮ้ยเอาตัวปืนก่อนฟังเอาตัวปืนก่อนเอาตัวปืนก่อน
เฉยเข้ามาในโรงรถอีกแล้ว
ตัวตึงตัวตึง
สองนี้สองนี้
สวยรถลงไปรถลงไป
อย่าเปิดนะเว้ยอย่าเปิดนะเว้ย
อย่าเปิดลงรถเด้ออย่าเปิด
อย่าเปิดนะเว้ยชิวชิวชิวไหวอยู่ไหวไหวไหว
ตัวตึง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 
นี่ไงเนียนยิงหรอลงมานี่
ทำอุ้มเอากิ๊กกุญแจแท็กมา
ตึงหรอตึงหรอ
พี่ลุงนี่เอง ขอทีนึงขอทีนึงขอทีนึง
นี่นี่ TikTok TikTok
ไอ้วิลลี่โง่ไอ้สัตว์ขยะมึงไอ้วิลลี่
วะ
เฮ้ยชุบเพื่อนเรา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 
ไอ้เชี่ยภาพมันไม่ตรงเหรอวะไอ้สัตว์
ต้องพี่ซอกเด้งพี่ซอกเด้งหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยคนเยอะไปออกออกออกหน่อยเข้าบ้านหน่อยเข้าบ้านหน่อยติดติดเข้าบ้านหน่อย
ตัวตึงตัวตึงตัวตึงต้องห่อต้องห่อต้องห่อ
ชูพี่ซอก
ไม่ติด
เฮ้ยเร็วหน้าบ้านแย่แล้วอย่ามานัวในนี้ไปก่อนไปหน้าบ้าน
ไปหน้าบ้าน
ยัง
แม่งเอ้ยกูจะรีโหลดแม่งอะไรวะเนี่ย
ซอกเต้น
ไอ้รู้เร็ว ไอ้ไมเคิลบอกให้มึงเร็วๆเลย
จะห่อเข้าบ้านอีกปะ
ครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอเอา
ไม่
ครึ่งเดียวพอไอ้เด็ก
เอาอะไรนี่ถูกไข่
ชุบยางชุบยางชุบยางเป็นคน
ไอ้โก๊ตรีบไปเนาะ
โดนอีโมไปตลอดเลยสัตว์เวลาแบบปั๊มยาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไปซ่อมรถ
ออกยังเฮ้ยมึงอะในแท็กอะมึงพูดกับกูดิ
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเกตอะเกตออกหรือยัง
เฮ้ยเมื่อกี้น่ะใครฝั่งเปไปเอาเปไว้ยังอ่ะ
เอาเลยพี่
ตลอดมา
เคสออกไปยังเคสออกไปยัง
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เออออกไปแล้วก็ปล่อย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  reset ก่อนโอ้ย
พี่
เปเขาออกไปเปเขาออกไปหน้าบ้านเปออกไปหน้าบ้านไปเฮ้ยใครจะดีหล่อรีบรีเร็วกูไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
ไม่ไหว เอารถออกไป
หน้าบ้านแล้วรีบ reset แล้วรีบไปไล่ช่วยเพื่อน
นะครับพี่
เอาแล้วมันออกอ่ะเอาออกไงวะเนี่ย
ไอเฮียรถออกไม่ได้
ช่วยนะพวกเข็น
ส้มน้องมีน้ำมันเปล่า
ไม่มีเลยพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่รถนี่รถคันนี้เติมให้หน่อย
น้ำมันเหลือหนึ่งอะพี่
โอ้แม่ง
โอ้โหนั่นรถหรือเฮียอะไรวะน้ำมันเหลือหนึ่ง
ถังน้ำมันไงน้อง
มันรั่วกล้าเพื่อนเติมให้กูหน่อยดิ
ไอ้คนเซ็งเลยว่ะต้องเล่นมีดแล้วว่ะไอ้เหี้ย จะเซ็งที่ผ่าย
ไม่นี่ลุง
ให้
ตั้งได้เลยครับตั้งได้เลย
ให้อาริกาโต
ใช่มัน
เอาไปทางนี้
ไปได้เลยครับ พี่ซันไปไหนวะเนี่ย หัวพี่ซันแคน
ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนอีโมวะไอ้สัตว์โคตรเซ็งเลยอ่ะ
ทะลุกี้ขวาหรือเปล่า ไปหลังลุง
โอ้โห
มาลงชนฮอด้วยนะครับ